สรุปข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร 2 พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมแม่ปิง สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลคุณากร รางวัลครูยิ่งคุณ ให้แก่นางสุมิตรากลิ่นบุปผา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดน สาขาโลโคะ และรางวัลครูขวัญศิษย์ให้แก่นายยุทธนาปานเง่า ครูโรงเรียนขานุวิทยา ที่ได้รับคัดเลือกจากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ประจำปี 2564 โดยมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลดังกล่าว 9 พฤศจิกายน ที่วัดไพศาลรัตนาราม อำเภอคลองลาน นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานพิธีอ่าน พระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งพระครูปัญญาสัตติคุณ ณรงค์ศักดิ์ ฐิตวังโส ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตรธรรมยุต โดยเจ้าอาวาสวัดไพรสณรัตนาราม ได้เข้ารับมอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชร พิจิตรธรรมยุต เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2564 10 พฤศจิกายน ที่อาคารอเนกประสงค์ วัดบ่อสามแสน ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานมอบแบบผ้าบาติกลายพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เพื่อเป็นการยกระดับผ้าไทยให้มีความร่วมสมัย สามารถก้าวสู่ระดับสากล วิถีชุมชนที่ยั่งยืน นำทางให้เกิดการสร้างรายได้ สร้างงาน สร้างอาชีพ และสร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชน เศรษฐกิจฐานราก อันเป็นพลังที่จะสืบความเป็นไทยให้คงอยู่ต่อไป 13 พฤศจิกายน ที่สนามกีฬาเทศบาลปากดง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ รายการ Honda Super Fight จังหวัดกำแพงเพชร ชิงถ้วยเกียรติยศสมาคมกีฬาตะกร้ออาวุโสไทย และในเย็นวันที่ 14 พฤศจิกายน นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นำทีมเซปักตะกร้อชายเข้าร่วมทำการแข่งขันเซปักตะกร้อในคู่พิเศษ และเป็นประธานมอบรางวัลให้กับทีมเซปักตะกร้อที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันแต่ละรายการ 16 พฤศจิกายน ที่บริเวณลานห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานพิธีมอบเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน จำนวน 1,500 หลอด ให้แก่หัวหน้าจิตอาสา 904 จังหวัดกำแพงเพชร หัวหน้าจิตอาสา 904 อำเภอทั้ง 11 อำเภอ สาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร และโรงพยาบาลกำแพงเพชร นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป จากนั้นเวลา 16:30 น.ที่หมู่ 15 บริเวณตลาดนัดคลองเตย ตำบลไตรตรึง นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการห่วงใยรวมใจแบ่งปันอำเภอเมืองกำแพงเพชรครั้งที่ 6 จัดโดยนายประสิทธิ์อินทโชติ นายอำเภอเมืองกำแพงเพชร และนางสายพินอินทโชติ ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมด้วยปลัดอำเภอเมืองกำแพงเพชร เจ้าหน้าที่อำเภอเมืองกำแพงเพชร นำสินค้าราคาถูกมาจำหน่ายให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อลดค่าครองชีพ 18 พฤศจิกายน ที่ห้องประชุมอินทนิน อาคาร 2 ชั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 1 นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ระดับสถานศึกษาทุกสังกัดในจังหวัดกำแพงเพชร สมัครเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 60 แห่ง 120 คน และจัดการฝึกอบรมแบบไปกลับจำนวนทั้งหมด 3 รุ่น 19 พฤศจิกายน ที่บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขากำแพงเพชร นางสาวสุภัตราคล้ายทิม รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ในฐานะหัวหน้าจิตอาสาพระราชทาน 904 จังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทาน 904 ร่วมนำเจลแอลกอฮอล์พระราชทานมอบให้กับประชาชนที่มารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 พร้อมช่วยอำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการและผู้สูงอายุที่มารับการฉีดวัคซีน จากนั้นเวลา 19 นาฬิกาที่บริเวณริมแม่น้ำปิง หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริจิตรอุทยาน อำเภอเมืองกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร นางนวลจันทร์แสงอุทัย นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกำแพงเพชร พร้อมด้วยนางสาวสุภัตราคล้ายทิม นายบุญช่วยหอมยามเย็น รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร แม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าส่วนราชการ นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร และประชาชนชาวกำแพงเพชร ร่วมลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคา และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทย 20 พฤศจิกายน ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำอำเภอคลองลาน หมู่ที่ 18 บ้านกะเหรี่ยงน้ำตก ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานรับมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน 15,000 ผืน พร้อมกล่าวต้อนรับและขอบคุณ บมจ.ไทยเบฟเวอเรจ ที่ได้นำผ้าห่มมามอบให้จังหวัดกำแพงเพชร พร้อมกันนี้ได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร นำผ้าห่มกันหนาวไปมอบให้กับประชาชนทั้งหมด 11 อำเภอ 23 พฤศจิกายน ที่วัดศรีโยธิน ตำบลหนองปลิง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายสุวิทย์ สันตติวงศ์ชัย ปลัดจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่จังหวัด ภายใต้การบำบัดฟื้นฟูในรูปแบบศูนย์ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ที่เน้นการดำเนินงานที่เป็นมาตรฐาน และเพื่อให้ผู้เสพยาเสพติด ลดละเลิกยาเสพติด ตลอดจนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างเหมาะสม โดยมีผู้เข้ารับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในครั้งนี้จำนวน 76 คน 24 พฤศจิกายน ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์ราชการจังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานมอบหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เล่มที่ 42 โดยมีโรงเรียนในจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน 129 โรงเรียน เข้ารับพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนดังกล่าว สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชร ขอจบการนำเสนอข่าวเด่นประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ